กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะใครที่อยากรู้ว่าพี่ขาบมีจุดเริ่มต้นการเป็น food stylist เริ่มมาจากเมื่อไหร่คะ
ก็จริงๆเป็นคนที่ชอบเรื่องของอาหารชอบดีไซน์อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
มันมันคงอยู่ในตัวนะครับมีมานานแต่ว่าสิ่งที่จุดประกายให้โดดเด่นก็คือว่าคือเผอิญพี่เองอ่ะพอปกตินะชอบอ่าน
อืม
magazine
ชอบอ่าน
ครับเนี่ยด้านหลังมันก็จะมี magazine เยอะมากเลย
เต็มเลย
ครับมันก็จะเป็น magazine อาหารนะครับ magazine อาหารต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีคอลัมน์อาหารที่สวยเวลาเราดู magazine แล้วเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนสังเกตนะครับว่า
ค่ะ อืม
photographer โดยใคร food styling โดยใครพอเราเห็นว่า
อืม ค่ะ
food styling โดยใครปั๊บแล้วเนี่ยเราก็เรียนรู้ว่าเอ๊ะเขาทำยังไงให้สวยเผอิญว่ามีความรู้เรื่องของศิลปะเรื่องของการให้สีอะไรอยู่ก็จับประเด็นศึกษาด้วยตัวเองนะครับก็เรียนรู้มาเรื่อยๆเรียนรู้มาเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ยังแบบว่าคือไม่ค่อยจับประเด็นเท่าไหร่
ค่ะ อืม
แต่ว่าที่ทำให้เราโดดเด่นก็คือจากการที่ไป เป็นลูกศิษย์ของครูโตก็ทำให้รู้สึกว่าอาชีพนี้มันเริ่มชัดชัดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อา ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ที่เราเป็น food stylist ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะว่าเราเรียนรู้มาจากการเป็นคนทำอาหารก่อน
อืม
ฉะนั้นเวลาทำอาหารให้คนทานมันก็ต้องมีเหตุผลอยู่ประมาณสี่ สี่รายการ
ค่ะ
ก็คืออาหารก็ต้องกินได้จริงอ่าอันที่สอง ต้องอร่อย
อร่อยด้วยค่ะ
อ่าอันที่สามก็ต้องมีหลักคุณค่าโภชนาการ
ค่ะ
อันที่สี่ความสวยเป็นเรื่องสุดท้ายอันนี้คือ
ค่ะ
เทคนิคเหล่านี้นะครับมันก็มาจากคนที่เป็นเชฟเพราะคนเป็นเชฟก็คือต้องทำอาหารให้กินได้และอร่อยเห็นไหม
อืม ให้ อร่อย
มันเป็นเรื่องเดียวกันเลย
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเวลาทำอาหารให้สวยก็ต้องมาจากการเลือกใช้วัตถุดิบที่สดใหม่
สดใหม่แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงตอนนี้มีจุดที่ยากที่สุดไหมคะ
ก็ก็มีครับคือเวลาเราทำงานจากการที่แบบเอ่ออาชีพใหม่เราจะต้องทำอาชีพนะคือประคองให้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 ชัดให้ได้
อืม
มันก็เป็นความความพยายาม
ค่ะ
อย่างอย่างแรงกล้าที่จะทำให้คนยอมรับได้เอ่อต้องยอมรับนะครับว่าเอ่ออาชีพเนี้ยบ้านเรายังมองเห็นเป็นสิ่งที่แบบไม่จำเป็นแต่จริงๆแล้วสำหรับผมนะครับผมมองว่า
อืม
เมืองเรามันเป็นเมืองเกษตรกรรม
ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่เราขาดอย่างเดียวคือการสร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตร เราขาดอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียว
ค่ะ
ไม่งั้นสินค้าเรานะราคาแพงมาก
อืม ใช่
เกษตรกรบ้านเรานะทุกวันนี้ไม่มีทางเลือก ก็ต้องเข้าสู่วงจรในเรื่องของเอ่อผู้ประกอบการรายใหญ่กินผู้ประกอบการรายย่อย
อา
แต่ว่าถ้าเขามีทางเลือกในชีวิตเรื่องของดีไซน์ เรื่องของสินค้าชุมชน เขาก็จะมีทางเลือก เขาก็ไม่ไม่เข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมที่แบบว่าธุรกิจหลักได้ซึ่งเราจะต้องมีทางเลือกที่ที่แตกต่าง
อืม ก็เหมือนกับว่าสามารถเติบโตได้ด้วย
นะครับ
ได้ด้วยตัวเองเพราะว่า
ถูกต้องแบบเกษตรอินทรีย์อย่างเงี้ยดีมากเลย
ค่ะ เห็นพี่ขาบจะเน้นในเรื่องของเมืองเราเป็นเมืองเกษตรกรรม
ครับ
และถ้าเกิดว่าเรามีดีไซน์หรือรูปแบบที่สามารถจับต้องได้และเข้าถึงได้มากกว่าเนี้ย ก็เหมือนกับจะสร้างโอกาสให้เรากับเรามากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
แน่นอนครับแน่นอนโดยเฉพาะบ้านเรานะครับเวลาสินค้าเกษตรมันเยอะนะแต่ฤดูกาลนะมันจะโดนไปแปรรูปอาหารพอบ้านเราสินค้าโดนไปแปรรูปอาหารเนี่ยราคาตกมากเลย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
โอ ท็อป เอส เอ็ม อี มีทุกชุมชนและก็ทุกชุมชนก็เหมือนกันหมดเลย
อืม ค่ะ
ก็เลยไม่มีอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์เฉพาะ
อา ค่ะ
นี่ก็คือขาดระบบการจัดการเชิงดีไซน์
อา
ฉะนั้นเห็นไหมครับสินค้าถ้าเราเข้าใจกระบวนการสินค้าชุมชน
ค่ะ
แล้วเอาเรื่องดีไซน์ไปปรับเข้ากับสินค้าชุมชนจะทำให้สินค้าทุกๆชุมชนไม่เหมือนกัน
อืม
และคนก็อยากจะซื้อสินค้าทุกๆชุมชน
ใช่
และชุมชนก็จะเข้มแข็งทุกๆชุมชน
ค่ะ
เห็นไหมนี่คือข้อเท็จจริง
อืม
อืม
โอ้ น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ในเรื่องราวนี้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเรามีวัตถุดิบที่ดี มีพื้นดิน
ครับ
มีทรัพยากรที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพี่ขาบเล่ามาขนาดนี้จะต้องมีเรื่องราวที่ภูมิใจบ้างล่ะ ตั้งแต่ตลอดการเป็น food stylist มามีเรื่องราวไหนบ้างคะ
ก็มีหลากหลายอย่างนะครับแต่ว่าที่ภูมิใจที่สุดคือคืออาชีพของของผมก็ได้มีโอกาสไปครับคือถวายงานให้กับ
ค่ะ อืม
ราชวงศ์ไทยนะครับก็ถวายงานให้กับโครงการของพระองค์ภาสองโครงการใหญ่ๆก็คือโครงการกำลังใจก็คือไปช่วยพัฒนาศูนย์อาหารดูคอนเซปต์ให้กับเขาเรียกว่านักโทษหญิงในเรือนจำกลางคลองเปรมก็คือเข้าไปอยู่ในคุกสามวัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
สอนพัฒนาเบเกอรี่แล้วก็ทำให้เขาแบบเข้าใจกระบวนการทำเบเกอรี่แล้วก็เบเกอรี่อันนี้นะครับพอสอนเสร็จก็สามารถเป็นธุรกิจของเขาที่สามารถเอาไปขายได้
เหมือนเป็นอาชีพเขาได้เลย ถ้าเกิดว่าเขาออกจากการเป็นนักโทษ
ถูกต้อง พ้นโทษ
พ้นโทษออกไป
ครับใช่แล้วก็เบเกอรี่ในในในห้องขังนะครับหน้าตาเหมือนกับเบเกอรี่ในโรงแรมห้าดาว
โอ้
ใครจะ
โฮ
เชื่อเห็นไหมครับอันนี้เป็นโปรเจกต์แรกหลังจากโปรเจกต์นี้เสร็จแล้วก็จะมีโปรเจกต์ที่สองก็จะเป็นโปรเจกต์ของมูลนิธิชนะใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นของบ้านกาญจนาภิเษกคือเด็กและเยาวชนชายที่อยู่ในสถานพินิจและคุ้มครองนะครับก็ไปสอนทำคุกกี้สมุนไพรไทย
ค่ะ ค่ะ
เด็กเด็กผู้ชายก็ได้เรียนรู้การทำคุกกี้แล้วก็สามารถทำคุกกี้เนี่ยออกไปขายได้เหล่านี้ก็เป็นเรื่องของความภาคภูมิใจที่เราได้เอาเขาเรียกว่าวิชาชีพของเราไปถ่ายทอดแล้วก็คนก็ได้โอกาสก็ไปสานต่ออะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็คือเป็นเรื่องราวที่ภูมิใจที่ได้ถวายงานกับท่าน เห็นบอกว่ามีหลายพระองค์เลยทีเดียว
ครับ ใช่
ค่ะ
ก็มีโครงการหลวง
โครงการหลวงด้วย
โครงการหลวงก็ก็ทำมาหลายปีนะครับ
ค่ะ
ก็เอ่อณตอนนี้คือเป็นคณะอนุกรรมการฝ่ายสาธิตการประกอบอาหาร
ค่ะ
งานโครงการหลวงก็จะมีทุกๆเดือนสิงหานะครับ
ค่ะ
ก็พัฒนาศูนย์แล้วก็ดูแลในเรื่องของเวทีการสาธิต
อืม
แล้วก็เอาเขาเรียกว่าวัตถุดิบของโครงการหลวงอะมาทำเป็นเป็นเมนูต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ออกตำราอาหารของโครงการหลวงด้วย
โอ้โฮ
นะครับ อันนี้ก็ก็ช่วยงานมาหลายปีแล้วนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่านี่ก็เป็นเรื่องราวที่ภูมิใจของพี่ขาบนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังเป็นส่วนช่วยบุคคลที่เรียกได้ว่าโอกาสน้อยกว่าคนอื่น ก็ยังจะได้รับโอกาสจากพี่ขาบด้วยนะคะ ที่ได้เข้าไปฝึกสอนแล้วก็ให้มีอาชีพออกมาด้วย
ครับ
แต่ว่าช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ เราอยากจะรู้กันแล้วค่ะว่า iStyle ของพี่ขาบนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็คำแนะนำดีๆค่ะสำหรับคนที่อยากจะเป็น food stylist ที่ประสบความสำเร็จแบบนี้ ติดตามกันได้ช่วงหน้าค่ะ